สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องแม่เหล็กนะคะ เด็กๆเคยรู้จักแม่เหล็กไหมคะ นี่นะคะ แม่เหล็กมีลักษณะเป็นเหล็กค่ะ มันมีความสามารถยังไง มันจะดูดกัน นี่นะคะ มันดูดกันยังไง เด็กๆดูนะคะ เห็นไหมคะ แม่เหล็กมันดูดกันค่ะ เมื่อกี้อยู่สองชิ้นแยกกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ ก็ทำให้บานเปิดปิดประตูนะคะ อย่างเช่นตู้ประตูตู้เย็นค่ะ เห็นไหมคะ มันจะติดกันเพราะว่าเขามีแถบแม่เหล็กค่ะ ค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ เอาไปทำที่ติดตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีรูปต่างๆ ส่วนใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีประโยชน์ของแม่เหล็กนะคะ เช่นเอาไว้ติดประตู เอาไว้ติดตัวการ์ตูน เอาไว้ติดกล่องดินสอนะคะ หรือใช้ในเข็มทิศใช้ ค่ะ ระบายสีเสร็จแล้ว ส่งมาให้ครูน้อยครูบุ๋มดูด้วยนะคะ ครูน้อยครูบุ๋มจะส่งดาวไปให้ แล้วพรุ่งนี้จะเรียนอะไรมาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย